สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับล่าสุดนะครับพ่อเอ๊ะก็ได้ออกมาโพสต์แล้วก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของลูกชายสุดที่รักอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องต้าวหยองกับความสำเร็จที่ผ่านมาแล้วก็ในวันนี้นะครับกับความสำเร็จกับรถอีกหนึ่งคันที่น้องนะครับได้ ออกมาแล้วก็ขับเองด้วยเพราะว่าน้องขับเก่งแล้วแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งนั่นก็คือพ่อเอ็กซ์ก็พูดถึงแนวเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับต่อไปนี้ก็ถือว่าน้องเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วพ่อเอ๊ะบางเรื่องนะครับก็อาจจะต้องปล่อยน้องนะครับในการตัดสินใจเองอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผ่านๆมาก็จะได้เห็นพ่อเอ๊ะเข้มงวดเป็นพิเศษแต่แอดมินก็บอกเลยว่าสิ่งที่พ่อเอ๊ะเข้มงวดนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้น้องมีทุกวันนี้ พ่อเอ๊ะก็ไม่ได้ปล่อยเลยก็ไม่ได้พูดว่าจะปล่อยแบบสุดๆแต่ก็จะอยู่ในกรอบในบางเรื่องบางอย่าง สำหรับพ่อเอ๊ะนะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากพ่อเอ๊ะนะครับเกี่ยวกับรถที่น้องซื้อนะครับที่ไปที่มาแบบไหนอย่างไร
มาขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ อ่า และ คำอวยพรในการที่ อ่าได้ออกรถคันใหม่ ครับได้ออกรถคันใหม่ ครับนี่ก็ขอบคุณพี่น้องเพราะว่าคือทุกสิ่งที่มีได้ ทุกสิ่งที่ลูกมี ก็เพราะว่าเกิดจาก ความฮักของพี่ของน้อง ที่ช่วยกัน support ลูกมาตั้งแต่เริ่มต้นมาอยู่กับพ่อหรือบางคนก็สิ support ก่อนนั้น บางคนนี่สิ support ลูกก่อนก่อนที่จะมาอยู่กับพ่อครับก่อนที่จะ มาอยู่ในบ้าน ก่อนที่จะ มาอยู่ในในนามคำว่าลูกครับแต่กี้ยังแต่มาปีแรก ปีแรกยังมาเป็นลูกวงอยู่ ย้อนความฮักความแพงที่พี่น้องมีให้กับลูกครับ ทุกการสนับสนุนทุกการ support ครับ กะเก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบ อ่า คือคันนี้คันล่าสุดนี่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าแอวอยากได้เด้พี่น้องแต่ว่าคือมันอ่ากับเบิ่งไว้ให้ลูกก็ซื้อ เบิ่งไว้ให้ลูกก็ซื้อว่าคันไหนมันเหมาะสม คันไหนมันคู่ควรที่แบบว่า หนึ่งราคาไม่สูง แต่คือ มีสไตล์มีสไตล์ เรียกว่าเสรถไฟฟ้า ถ้าหากลูกเอาไปงานเนาะ ถ้าหากว่าลูก ขับไปงาน หรือเมื่อบ้านหาพ่อหาแม่ ถ้าเกิดว่า บ่ได้ชาร์จไฟไว้ หรือไฟ มันอ่อนมันเบิด ก็ได้เสียเวลาไปหาเติม เติมปั๊ม เติมปั๊มกันปั๊มมีทุกปั๊มก็ดีไป แล้วก็เติมปุ๊บถ้ามันได้ภายในสิบนาทีจั่งซี้ มันก็ดีไปแต่ว่านี่มันก็ต้องเสียเวลาในการชาร์จแบตอีก ก็เลยว่าเอาเอารถน้ำมันดีกว่า กลับมาจากเหนือก็เลยเอาฤกษ์ที่สะดวก ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นฤกษ์ที่สะดวก ก็ถึงมักเลขเก้านำนั่นล่ะมักเลขเก้าก็เป็นเลขวันเกิดเลขมงคลเพิ่นนำ เลขวันเกิด เพิ่นนำเมื่อวานนี้ออกวันที่ยี่สิบเก้า ออกวันที่ยี่สิบเก้าเวลาเก้านาฬิกา สิบเก้านาทีเมื่อวานนี้ครับ ออกวันที่ยี่สิบเก้า เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับก็ออกมา เป็นรางวัลคือพี่น้องว่าล่ะเป็นรางวัลกับความอดทนกับความขยันครับจริงบางอ่าบางตะกี้คนคนก็คนก็มองว่า พ่อบังคับลูกมากไปไหมพ่อบังคับลูกให้ทำงานมากไปไหม คือคือการที่บังคับลูกพ่อก็ถามลูกตลอดเวลาเด้ ลูกเหนื่อยไหม เขาก็บอกว่ามันก็เหนื่อยอยู่ แต่เขาก็ทำได้ เขาก็อดทนได้ประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละมันก็คือผลผลของการผลของการ สิ่งที่ที่พ่อบังคับเขา ให้อยู่ในกรอบ ให้รู้จักหน้าที่ ให้รู้จักฟ้าวหา คือพ่อก็สอนเขาตลอดว่า ต่อไป ความน่ารักของหนูมันก็จะหายไป ถ้าหนูไม่มีความสามารถอย่างอื่นอ่ะ อ่าสิ่งที่กังวลของปีนี้คือ คือ อ่า แม่ก็ห้ามอยู่ละแม่ก็ห้ามว่ามันมันเร็วไปไหมพ่อประมาณนี้ล่ะ คือเพราะว่า พระอาจารย์ก็ทักไว้อยู่ หมอดูหลายคนก็บอกว่าอยู่ถ้าหากว่าปีนี้ถ้าลูก ผ่าน ปีนี้ถ้าลูกผ่านเรื่องผู้หญิงไปได้ก็คือลูกก็ยังจะมีความรุ่งเรือง มีความเจริญมีความก้าวหน้าไปอีกหลายปีอยู่ แต่ถ้าปีนี้ลูกพลาด ลูกพลาดเรื่องผู้หญิง อนาคตลูกก็จะดับ แล้วก็จะหมด อันนี้ อันนี้เขาเจ้าก็ อันนี้ก็ลูกก็ได้ยิน ลูกก็ฮู้อยู่ แล้วก็พ่อก็พยายามย้ำตลอด ย้ำตลอด ย้ำตลอด สำหรับเรื่องผู้หญิง ถามว่ามีไหม ที่มีการ ทักเข้ามาพูดคุย มันก็มีอยู่พี่น้องก็มีอยู่ ครับก็มีอยู่ แต่ว่าพ่อก็เออ ก็คือให้เตือนสติตลอด แล้วก็ ให้ข้อคิด ให้คำบอกเล่าตลอด ก็ดีที่เขาเป็นคนไม่ไม่ ไม่ปิดบัง คนบ่บ่ปิดบังพอมีหยังมาเว้าให้พ่อฟัง มีหยังบ่เว้าพ่อฟังนั่นล่ะพ่อ พ่อก็พยายามว่า เออ ให้ให้ให้เตือนตลอดว่า อ่า ถ้า เพราะว่า ภาระลูกก็ยังมีเยอะอยู่ นะ ภาระลูกยังมีเยอะอยู่ ยังมี พ่อแม่ต้องรับผิดชอบทุกเดือนอยู่ ถ้าหากไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว ก็ ลูกก็ต้องกลับไปลำบากอีกรอบหนึ่ง รถเคยมีก็ต้องมาขาย บ้านเคยมีที่เคยมีก็ต้องเอาไปขายไปจำนองอีก น้องก็ต้องสิเรียนก็พยายามบอกสอนเขาล่ะ ให้เขาพยายามมองกลับไปมองถึงความจุดลำบาก แล้วก็ถ้าหนูไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียง ผู้หญิงก็จะหนีจากลูกไปเอง หรือพยายามบอกสอนเขาตลอด
พ่อเอ๊ะนะครับก็พูดถึงในเรื่องสำคัญที่เป็นห่วงที่สุดนะครับ
บ่รู้ว่าเขาสิ
นั่นก็คือเรื่องของผู้หญิง
ไปจั่งใดส่ำใดวันเนาะแต่ว่าก็คือนี่ล่ะคือทาง
ที่จะเข้ามาในชีวิตของน้องนะครับซึ่ง
พระอาจารย์ บ่ว่าจะเป็นทาง วัดหรือ
พ่อเอ๊ะก็ย้ำว่า
หรือ หมอดูแม่ครับก็ก็คือ
ทั้งพระอาจารย์ทั้งหมอดูอะไรต่างๆ
เขาบอกว่า
ก็
เออถ้าอะไร
เคยทักไว้ ดังนั้นปีนี้นะครับเป็นปีที่สำคัญ
อ่าถ้าลูกยังอยู่ใน
นะครับ
ดูแล
พ่อเอ๊ะก็บอกเลยเป็นปีที่สำคัญ
ของพ่อแม่อยู่หน้าที่พ่ออยู่
เพราะว่าถ้ามี เรื่องผู้หญิงเข้ามาเนี่ย
ถ้าเลยปีนี้ไป
นะครับ มันจะทำให้
ถ้าพ้นเรื่องผู้หญิงไป
ตัวน้องนะครับ เเส้นทางตรงจุดนี้นะครับมันก็จะ
ผู้หญิงนี่จะเพศใดก็ตาม
หายไปมันก็จะหมดไป
ถ้ามันมาในเชิงชู้สาวเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
จะจะไว้ใดก็ตามช่างจะวัยรุ่นวัยกลาง
อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของผู้หญิงก็มีเคสหลายๆคนให้เจอได้เจอกัน
วัย รุ่นวัยพี่วัย แม่หรือวัยไหนก็ตาม
ดังนั้นศิลปินบางคนเนี่ยก็
คือสามารถทำให้หนูเสีย
ค่อนข้างที่จะปิดตรงจุดนี้แล้วก็หรือว่ารอเวลา
เสียชื่อเสียง ทำให้หนูหมดอนาคตได้
ที่มันเหมาะสม แอดมินขอยกตัวอย่างอย่างบอสบอยเนี่ย
เลยก็เลยต้องมาลุ้นกันต่อ
นะครับกับซอแอนหรือว่าบอสบอยเนี่ย
ก็ดีตรงที่ว่ามีอะไรเขาเขาเขาไม่ปิดบัง
นะครับถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆที่บอสบอยถึงอยากมีครอบครัวนะครับ ก็ครองตนก็
แต่แต่
ถามว่ามีคนรักคนจีบไหมอย่างหยองพ่อเอกก็บอกว่ามี
แต่แต่ผู้สาว ผู้สาวส่ง
ผู้หญิงที่ทักเข้ามาอะไรต่างๆนะครับ
ส่งของลับมาให้เบิ่ง
มันย่อมมีอยู่แล้วน้องก็
แต่มาบอกพ่อฟัง
มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็มี
ผู้สาวส่ง
รายได้
ส่งหน้าเอิกมาให้เบิ่งกับมาบอกพ่อฟังเออ
มีหน้าตาที่ดีนะครับ ถามว่าผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องหมายปองอยู่แล้ว
เออก็ก็เลยแบบว่าเออก็ดีก็ดีตรงที่ว่ามีอะไรเขาแบบว่าไม่ปิดบังหน่อยหน่อย
ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องเองที่จะ
มี
พิจารณาแบบไหนอย่างไรแต่สุดท้าย
บางเทื่อ
ทุกคนก็ต้องมีคู่ครองก็ต้องมีภรรยา
แชทเอาหยังมาให้พ่อเบิ่ง
มีครอบครัวนะครับแต่อยู่เวลาไหนอยู่จุดไหน
แต่ว่า คือเพิ่นมักอีหลีก็คือเพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นจะมาให้พ่อเบิ่งบ่รู้จัก
มีช่วงไหนที่มันเหมาะสมที่สุด
ก็ก็บ่รู้ว่าจะมาให้พ่อเบิ่งบ่
นะครับ ดังนั้นทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ต้าวหยองนะครับ
ผู้เพิ่นมักอีหลีก็เดี๋ยวมาให้พ่อเบิ่งบ่บ่รู้จัก
ภายในปีนี้แหละพ่อเอบอกว่าถ้าผ่านปีนี้ได้นะครับชื่อเสียงต่างๆของ
แต่ตอนนี้ก็คือก็บ่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็คือคือยังไม่รู้
น้องต้าวหยองก็ยังคงอยู่ เสมอไปแต่ถ้า
ยังไม่รู้ว่า
มีผู้หญิงเรื่องผู้หญิงเข้ามา
ในใจเขาจะคิดอะไรยังไงไหม
ในช่วงปีนี้อนาคตน้องอาจจะวูบดับลงไป
ก็คือยังบ่รู้ ว่าลึกๆเพราะว่า
นะครับ
คือลูกเขาก็เพิ่นเป็นสิเลี้ยงดูเขาซุมื้อ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแต่
คือบางครั้งสิ่ง
มันก็อิงกับความเป็นจริงได้เหมือนกันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้าวหยองแล้วก็พ่อเอ๊ะนะครับ
สิ่งที่เขาไม่พูดเราก็ไม่รู้สิ่งที่เราเขาคิดอยู่ในใจเราก็บ่รู้ว่า คือสิว่าเราบังคับเกินไปบ่ หรือลูกเอออยากไปใช้ชีวิตอิสระบ่คืออันนี้พ่อก็ก็พ่อก็เปิดทางให้ตลอดนะบ่เป็นพ่อบ่บ่เปิดทาง หนูอยากออกไปอยู่อิสระไหมไปเช่า คอนโดเช่าบ้านเช่าเช่าห้องแถวอยู่ไหมถึงเวลางานค่อยไปกับพ่อ ตอนนั้นเพิ่นก็ว่าบ่เอาบ่ไปเออ ไปอยู่ที่นี่เออแต่ว่าตอนนี้มีแข้งมีขาแล้วก็เป็นบ่าวแล้วก็ก็สิยังสิความคิดเก่าบ่แต่ว่า พ่อก็ยังบ่ได้ถามคำนี้อีกก็ยังบ่ได้ถามว่าอยากไปอยู่ นู่นนี่นั่นไหม ก็บ่ได้ถามอีกเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่น คือกับเพิ่นอึดอัดเพิ่นก็สิบอกเราเองน่ะ แต่ว่าก็คิดว่าความแพลน ก็แต่ว่าก็เคยก็เคยเพิ่นก็เคยเคยเว้ากับพวกพี่ๆในวงอยู่ว่าเออก็ ก็ มีเงินจักก้อนก็อยากไปเปิดร้าน หมูกระทะ อยู่บ้านประมาณนั้นล่ะอยู่บ้านก็อาจอยากไปใช้ชีวิตอยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ กับน้อง กับครอบครัวก็บ่รู้จัก แนวเพิ่นมักหมูกระทะมาแต่ใดเพิ่นเลยอยาก สงสัยอยากเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักก็บ่รู้จัก